พี่น้องวันนี้มาแกงผักขี้เหล็กกันเด้อค่ะนี่นี่วันนี้แกงผักขี้เหล็กเด้อแกงผักขี้เหล็กใส่หนังค่ะ มาแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง เนี่ยใส่พริกลงไป แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กใส่หนังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หนังหนังวัวหนังวัวหรือหนังควายเราก็ไม่รู้นะใส่ลงไปเนี่ยอันเนี้ย นี่ใบยะนาง อันนี้ขี้เหล็กเนี่ยอันนี้ขี้เหล็ก อันนี้ขี้เหล็กต้มแล้วนะคะนี่ต้มแล้ว ใส่ลงไปเนี่ยใส่ลงไป อันนี้ทำแกงขี้เหล็กใส่หนังนะคะเพื่อนๆ อันนี้ใบแมงลักนะเนี่ย ปลูกเองนะเนี่ย หอมหอม มีคนหอมไหมยังมีคนหอมขี้เหล็กกับใบแมงลักหรือยัง แกงขี้เหล็กนะคะ ดูดอก แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว ไม่รู้หนังวัวหรือหนังอะไรก็ไม่รู้หรอกนะ ซื้อมาจากตลาด หนังวัวหนังควายเราก็ไม่รู้ เขาบอกหนังก็คือหนัง มูเจ้าว่ามันสิแซ่บบ่ แค่คนเฮ็ดนี่ก็แซ่บพอแห้งแล้ว ซิมเบิ่งก่อน อาย ผมหน่อยนึง ต้มไม่จืดเลย มันจืดใส่เกลือ ดูเกลือ ไม่ได้ใส่ผงนัวเลย เอ้ย ลืมไป ว่ายังไม่ได้ปรุงอันนี้สองช้อนชา ใส่ไปเลย น้ำปลาร้าเขยาวเขยาวเขยาว หนึ่งทัพพีเลย ปุ๊บ คิดว่ามันจะอร่อยไหม คิดว่ามันต้องอร่อยใช่ไหม แกงขี้เหล็ก ตามปกติจะแกงกะทิไง วันนี้ คุณพ่อบ้านอยากกินแกงแบบอีสานอีสานเรา แกงก็ไม่ค่อยเป็นนะ แกงลาวๆ ก็ โอเคแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเดือดอีกสักแป๊บหนึ่ง เออว่ะ ไม่มีใบนั่นเนาะ ยอดอะไรนะ ยอดสะอมอ่ะเนาะ ไปเก็บจากไหนฮะ ต้องไปเข้าสวนอีกแน่ๆเลยเนี่ย ตอนสุดท้ายเดี๋ยวต้องเดินไป เข้าสวนอีก นี่ได้แต่ใบแมงลักมา ได้แต่ใบแมงลักมา แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก ไปบ้านเมื่อกี้มาไปเก็บมา ไปบ้านที่ไปได้ปลาหมูมานะ ไปเมื่อไปสองสามวัน แล้วไปได้ปลาหมูมา แล้วก็ไปได้ขี้เหล็กมาด้วย อืม แต่ยังอีกนะ ขี้เหล็กก็ยังอีก ยังแกงไม่หมด เก็บไว้ในช่องฟิตไว้กิน เวลาเราอยากกิน เวลาเราอยากกินเราก็ค่อยทำกิน มีใคร มีใครหอมมั่ง มาตักข้าวมาเร็ว เอาถ้วยมา แต่ละคนเอาถ้วยมาเร็ว เดี๋ยวตักให้ ทำหม้อไม่ใหญ่หรอกหม้อเล็กๆ แต่ว่าก็แบ่งกันกินได้ ทำหม้อเล็กๆแต่แบ่งพี่น้องกินได้ค่ะ มาเร็ว ใครยังไม่มีกับข้าวมาเลยนะ ใส่น้ำตาลอีกหน่อย มันใช่ไหมเนาะ ถ้าคนไหนทำเป็นคงหัวเราะแล้วน่าดู เฮ้ยเขาใส่อะไรกันนะเนี่ย เร็วเร็วเร็วเอาถ้วยมา เอาถ้วยมา ใครยังไม่มีกับข้าว โอ้โห สุดยอด โอเคแล้ว โอเคแล้วพี่น้อง นี่ ใส่ใบมังลักลงไป ใส่ใบมังลักลงไปคือว่าอันจบสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมมาเอาถ้วยมาเร็ว เดี๋ยวตักให้ ใครยังไม่มีกับข้าวมาเร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ มามาเร็วๆ มาเอาถ้วยมาเร็วๆ เดี๋ยวแบ่งให้ ขอบคุณนะคะ